สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวนภักทองพัฒน์ เป็นเลขาธิการของสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพค่ะ สมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพได้ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยอาจารย์บรรพตชยล่า นายกสมาคมนะคะ ด้วยวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งเพื่อที่จะเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์แผนไทยประเภทนวดไทยให้กับเด็กและเยาวชนไทยได้สืบทอดภูมิปัญญาไทยต่อไป ได้เห็นคุณค่าของการนวดไทยหันมาดูแลสุขภาพเอาใจใส่ คนในครอบครัวนะคะ เราก็เลยจัดกิจกรรม แล้วก็สอนนวดไทยให้กับเด็กๆนะคะ ฟรีสำหรับคนที่สนใจจะส่งบุตรหลานมาเรียนรู้ท่าทางการนวดที่ถูกต้องและได้มาตรฐานนะคะ นอกจากนั้นอาจารย์บรรพตยังส่งหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเข้าไปที่กรมสนับสนุน บริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เพื่อขอรับรองหลักสูตรนะคะ ทางสมาคมจึงได้รับอนุญาตให้เปิดอบรมหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงได้ รุ่นละ เจ็ด คนนะคะ ที่เราเปิดรับนักศึกษาเพื่อลงทะเบียนเรียนนะคะ คนที่สนใจจะประกอบอาชีพแพทย์แผนไทยประเภทนวดไทย ต้องการขึ้นทะเบียนหมอนวดไทยที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ตามพระราชบัญญัติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็มาเรียนมาอบรมกับทางสมาคมได้นะคะ สอนโดยอาจารย์บรรพตชยล่า สอนให้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติใช้เวลาในการอบรม ยี่สิบห้า วันด้วยกันนะคะ สำหรับค่าลงทะเบียนเรียนนะคะ คนละ สามพัน บาทเท่านั้นนะคะ รวมหมดแล้วค่ะ เรียน ยี่สิบห้า วัน นะคะ แล้วมีใบประกาศนียบัตรให้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษออกโดยสมาคมนะคะ คุณสามารถตรวจสอบเข้าไปได้ที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะว่าสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพได้รับอนุญาตจริงหรือไม่นะคะ เพื่อความมั่นใจของผู้ที่เข้ามาเรียนนะคะ ควรจะตรวจสอบก่อนนะคะว่า หน่วยงานสถาบันใดบ้างที่ได้รับอนุญาตให้อบรมหลักสูตรนี้นะคะ ใครสนใจจะเปิดสถานประกอบการเพื่อสุขภาพได้ทุกจังหวัดเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปเปิดร้านนวดนะคะ ที่จังหวัดไหนก็ตามนะคะ ก็นำใบประกาศไปแจ้งกับกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดที่คุณอยู่นะคะ คิดชื่อร้านไปนะคะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษไม่ให้ซ้ำกับร้านอื่นที่เขาตั้งมาก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้ สำหรับคนที่อยากจะเรียนอยากจะอบรมนะคะ สมาคมของเราตั้งอยู่ที่ วชิรธรรมสาธิตห้าสิบเจ็ดแยกสิบค่ะนะคะอยู่ถนนสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งค่ะนะคะอยู่ตรงทาง โค้งรูปตัว S เลยนะคะอยู่ใกล้กับโรงเรียนวชิรธรรมสาธิต มัธยมนะคะแผนก แผนกมัธยม โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตเนี่ยยังมีแผนกประถมอยู่ในวัดนะคะอันนี้อยู่ในวัดวชิรธรรมสาธิตก็จะอยู่ข้างหลัง ข้างหลังตึกของเรานี้นะคะที่เปิดอบรมนี้ ถนนวชิรธรรมสาธิตห้าสิบเจ็ดค่ะนะคะ สามารถใครที่เอารถยนต์มานะคะจะจอดหน้าตึกไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ติดกับถนนนะคะต้องไปจอดตรง แยกสิบนะคะก็คือวชิรธรรมสาธิต ห้าเจ็ดตรงหน้าถนนนี้แล้วก็มีแยกเจ็ดจะอยู่ในซอยนะคะก็เข้าไปจอดได้หรือจะจอดในวัดก็ได้นะคะอยู่หลัง อยู่หลังตึกนี้ก็จะเป็นวัดวชิรธรรมสาธิตหรือที่เขาเรียกกันว่าวัดทุ่งนั่นเองนะคะอ่าก็จะมีตลาดวัดทุ่งทุกเช้าเลยนะคะตอนเช้าก็จะมีตลาดเช้าอยู่ที่วัดทุ่ง ก็สามารถเอารถยนต์ไปจอดได้นะคะแล้วก็เดินลัดเข้ามานะคะในในแยกสิบนี้ก็จะเจอนะคะสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม เราให้บริการนวดไทยด้วยนะคะสำหรับคนที่ ปวดเส้นปวดเอ็นต้องการจะนวดผ่อนคลายเพื่อสุขภาพก็ชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือช่วยเหลือประชาชนนะคะให้หายเจ็บหายป่วย นวดเพื่อสุขภาพโทรนัดเวลากันได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง ห้า แปด หก เก้า สองค่ะ นะคะอีกครั้งหนึ่งเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะคะสามารถทักไลน์มาได้ ไอ ดี ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้ละค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง ห้า แปด หก เก้า สอง ค่ะณภัคทองพัฒน์ก็ทำหน้าที่ดูแลที่นี่อยู่นะคะรวมทั้งหมดเลยออกใบประกาศให้ด้วยแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของอ่าบริการนวดไทยด้วยใครสนใจจะนวดแก้อาการกับท่านอาจารย์บรรพตนะคะ ครูผู้สอนหรือท่านนายกสมาคมเลยนะคะก็สามารถโทรนัดเวลากันก่อนล่วงหน้านะคะนวดแก้อาการนี้จะชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบบาทรับรองคุณภาพเลยทุกอาการเลยนะคะทุกๆอาการชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะนะคะอาจารย์บรรพตเนี่ยมีประสบการณ์ยาวนานกว่ายี่สิบปีเลยนะคะเป็นครูสอนนวดไทยทั้งหน่วยงานของรัฐและเอกชนเป็นวิทยากรของกทมด้วยนะคะ ก็เรียกว่าท่านจบมาสามด้านด้วยกันนะคะแพทย์แผนไทยจริงๆแล้วแพทย์แผนไทยจะมีทั้งหมดสี่สาขานะคะก็คืออาสาขาเวชกรรมไทยเภสัชกรรมไทยนวดไทยและผดุงครรภ์นะคะอาจารย์บรรพตจบมาสามด้านก็คือเภสัชกรรมไทยเวชกรรมไทยแล้วก็นวดไทยค่ะนะคะรับรองว่าคุณมาเรียนนวดกับอาจารย์บรรพตนะคะหลักสูตรหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงได้ทั้งความรู้ได้ทั้งใบประกาศที่นำไปทำงานได้จริงค่ะนะคะจะไปสมัครงานก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือของเอกชนไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศใช้ได้หมดค่ะใครสนใจก็เข้ามาได้เลยนะคะวชิรธรรมสาธิต ห้าสิบเจ็ด แยกสิบค่ะนะคะ ก็ เข้ามาทางถนนสุขุมวิทก็ได้นะคะ ใครนั่งรถไฟฟ้ามาก็มาลงสถานีปุณวิถีนะคะ เข้าได้หลายทางค่ะ สุขุมวิทเก้าสิบสามก็ได้นะคะ ซอยพึ่งมีค่ะ ซอยพึ่งมีก็เข้ามาทะลุวชิรธรรมสาธิตเหมือนกัน เข้าเส้นถนนศรีนครินทร์ซอยสี่สิบสองก็ได้นะคะ หรือเข้าเส้นอุดมสุขนะคะ ถนนอุดมสุขซอยห้าสิบเอ็ดนะคะ หรือเข้าเส้นอ่อนนุชก็ได้นะคะ อ่อนนุชก็เข้ามาซอยสี่สิบสี่นะคะ อ่อนนุชสี่สิบสี่ก็เข้ามาทะลุ วชิรธรรมสาธิต หรือเข้ามาทะลุสุขุมวิทได้เหมือนกันนะคะ ก็ใครที่จะสอบถามเส้นทางเพื่อจะได้มาสะดวกนะคะ บางนาตราด มีนบุรี บางกะปิแถวนี้นะคะ มาได้หมดเลยนะคะ มาแวะมาใช้บริการกันได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ปรึกษาแพทย์แผนไทยกับอาจารย์บรรพตชัยชัยล่าได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ